โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูรูปแบบที่สี่กันดีกว่านะครับ เป็นรูปแบบที่ ค่อนข้างที่จะน่าจะยากสุดแล้วนะครับ ตั้งแต่รูปแบบที่ผ่านมาเนาะ แต่จากไอ้รูปแบบเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ก็ยากนะครับ รูปแบบที่สามติดตัวแปร รูปแบบที่สี่ก็ยากขึ้นไปอีกเนาะ โอเคไหมครับ ตัวอย่างมีแค่ข้อเดียวนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นคลิป practice นะครับ practice นี่เยอะมากเนาะ น่าจะชั่วโมงหนึ่งมั้ง อ่ะ มาดูกันดีกว่าเนาะ ถ้า A นะครับ เป็นเซตคำตอบของอสมการอันนี้ เมื่อ x มากกว่าสอง อ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวดึงมาด้านล่างนะครับ นี่ เมื่อ x มากกว่าสอง แล้ว A เป็นสับเซตในช่วงใด แสดงว่า A อยู่ในช่วงไหนนะครับ มีเป็นข้อนี้เป็นช้อยนะครับ แต่เราจะมาคิดกันนะครับ เขาบอกว่านะครับ อันนี้เนี่ยเป็นอสมการใช่ไหมครับ exponential ซึ่งนะครับ ทั้งฐานทั้งตัวแปรนะครับ ไม่ มันหาค่าไม่ได้ นั่นก็คือติดตัวแปรนั่นเอง มันไม่ใช่หาค่าไม่ได้ มันติดตัวแปร x อยู่เนาะ ติดตัวแปรไปหมดเลยนะครับ โดยที่เขาบอกว่าเมื่อนะครับ x มากกว่าสอง โอเคไหมนะครับ เมื่อ x มากกว่าสอง เพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับ เมื่อ x มากกว่าสอง เราก็เขียนว่า x มากกว่าสอง เลยปะ เราก็ย้ายสองนะครับมาก็กลายเป็น x ลบสอง มากกว่าศูนย์ นี่ โอเคไหม ซึ่งนะครับ exponential นะครับ ข้อนิยามของมันก็คือฐานนะครับ ห้ามเป็นหนึ่ง แล้วก็ฐานต้องมากกว่าศูนย์ด้วยนะครับ เนาะ ซึ่งนี่ครับ มันก็ต้องแบ่งออกเป็นสามกรณีนะครับ วิธีการเลยก็คือฐานเนี่ยห้ามเป็นศูนย์เนาะ ห้ามเป็นศูนย์ ฐานต้องไม่เท่ากับหนึ่งนะครับ โอเคไหมอ่ะ ซึ่งเราก็จะแบ่งได้เป็นสามเคสนะครับ มาดูกัน ก็เคสที่หนึ่ง เคสที่หนึ่งนะครับ ก็คือเคสที่สมมติว่าตัวแปรที่นี้นะครับ เป็นฟังก์ชันลด นี่ เคสที่หนึ่งก็คือเป็นฟังก์ชันลดเนาะ ซึ่งวิธีการทำเลยนะครับ นั่นก็คือเอานะครับ ช่วงระหว่าง x นะครับ มากกว่าสอง อ่ะ เอาฐานของมันเลยนะครับ ก็คือ x ลบสอง x ลบสองนี่นะครับ ฐานของมันเลยนะครับ ต้องอยู่ในช่วงน้อยกว่าหนึ่งนะครับ แล้วก็มากกว่าศูนย์เนาะ ซึ่งมันก็คือช่วงนี้แหละเนาะ เอาเขียนดีกว่า x ลบสองเนาะ จะต้องมากกว่าศูนย์ และก็ต้องน้อยกว่าหนึ่ง ประมาณนี้นะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะแก้สมการ exponential ได้ เคสที่หนึ่งนะครับ คือสมมุติว่ามันเป็นฟังก์ชันลด อ่ะ อันนี้คือเคสที่หนึ่งเนาะ ซึ่งวิธีการทำต่อไปเลย นั่นก็คือ ทำยังไง จับตัวนั้นบนมา เขียนโจทย์ใหม่ก่อน มากกว่า x ลบสอง นี่ อันนี้เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นฟังก์ชันลด เนาะ มันก็ต้องอยู่ในช่วงระหว่างนี้แหละ ใช่ไหมครับ มันก็ต้องอยู่ช่วงระหว่างนี้ เสร็จทีนี้ เนาะ เมื่อมันอยู่ช่วงระหว่างนี้ ดู ใช่ไหมครับ สมมุตินะครับว่ามันเป็น ศูนย์จุดแปด เนาะ สมมุตินะ เป็น ศูนย์จุดเก้า ก็ได้ ศูนย์จุดเจ็ด ก็ได้ เนาะ เอาค่ามากที่สุดเลย ศูนย์จุดเก้าเก้า มา เอา ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ แทนเป็น x ใช่ไหมนะครับ แทนเป็น x คือช่วงนี้นะครับ แทนเป็น ศูนย์จุดเก้าเก้า เนาะ โอเคไหม ลบไปกับสอง ยังไงแล้วนะครับ มันก็ต้องมีค่าติดลบ ใช่ไหม ฐานมันก็ต้องติดลบอยู่แล้ว ซึ่งฐาน expo เนี่ย มันติดลบไม่ได้ เราจึงได้ว่านะครับ เราจึงได้ว่า เนาะ เราจึงได้ว่ายังไงแล้วนะครับ เครื่องหมายมันก็ต้องกลับนะครับ เครื่องหมายของไอ้ตัวนี้ครับ มันต้องกลับ โอเคไหม เครื่องหมายของอสมการนี้ต้องกลับ เป็นเพราะว่าถ้ามันเป็นฟังก์ชันลดยังไงแล้วเนี่ยครับ ฐานมันก็ต้องติดลบนะครับ เพราะมากที่สุดคือ ศูนย์จุดเก้าเก้า มากสุดของเราก็ ศูนย์จุดเก้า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  ไป เก้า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  เรื่อยๆนะครับ ก็คือแบบนั้นใช่ไหม ซึ่งอะไรครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า เนี่ยมันลบกับสอง ยังไงก็ติดลบแน่นอนเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องกลับนะครับ เครื่องหมายอสมการนี้เนาะ แล้วก็ตัดฐานทิ้งได้เลย สอง x ลบสี่ อ่ะก็แก้สมการอ่ะสมการได้เลย นี่ก็เป็นบวกแปดใช่ไหมครับมากกว่าศูนย์ เสร็จนี้ x อันนี้นะครับแยกตัวประกอบได้ไหมเป็นสี่กับสอง เนาะสี่กับสองอันนี้ก็จะเป็น สี่กับสองเนี่ย มันก็คือเกิดจากลบสี่บวกกับสองนั่นเอง ซึ่งก็แยกได้ว่า x ลบสี่ x บวกสอง มากกว่าศูนย์ก็จะได้เป็นสี่กับสองนั่นเอง สี่กับลบสองเนาะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นช่วงแรกนะครับที่มันมากกว่าสองมากกว่าศูนย์ นั่นก็คือเขียนมาแบบนี้นะครับเส้นจำนวน ไม่ตรง ลบสองกับสี่ มากกว่าศูนย์ใช่ไหมครับซึ่งถ้ามันมากกว่า สองจำนวนแบบนี้ เอาไปแบบนี้นะครับ นี่ ก็เป็นช่วงนะครับที่ อยู่ระหว่างอันนี้กับอันนี้ เนาะขออนุญาตไม่เขียนเซตคำตอบ อันนี้คือเคสแรกนะครับ ให้เป็นฟังก์ชันลดนั่นเอง เคสที่สอง ต่อเนาะ เคสที่สองนะครับ คือ ให้ฐานเท่ากับหนึ่ง เนาะก็คือ ให้ x ลบสอง เท่ากับหนึ่ง โอเคไหม เพราะฟังก์ชัน expo นี่นะครับมันต้องฐานเนี่ยห้ามเท่ากับหนึ่ง เนาะห้ามเท่ากับหนึ่ง ก็คือห้าม x ลบสองเนี่ยเท่ากับหนึ่ง ใช่ไหมครับเพราะว่า exponential นะครับสมการหรือแม้แต่สมการนี้ครับ exponential ฐานห้ามเท่ากับหนึ่งแล้วก็ต้องน้อยกว่า ห้ามน้อยกว่าศูนย์นั่นก็คือห้ามติดลบมันเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย x เนี่ยครับจะต้องไม่เป็นสามใช่ไหมครับย้ายนี้ไป อืม เคสที่สองได้แล้วว่า x เนี่ยห้ามเป็นสาม เนาะ เคสที่สองเนาะเคสที่สามต่อนะครับ คือ เคสที่สามเมื่อกี้เนี่ยเรารู้แล้วครับว่า f ลดนะครับก็ถ้าเป็นฟังก์ชันลดก็จะอยู่ในช่วงนี้ แต่ถ้าเป็นฟังก์ชันบวกล่ะ ถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่มก็ต้องให้ อยู่ช่วงนะครับ x ลบสองต้องมากกว่าหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เพราะฉะนั้นแล้ว x จะมากกว่าสาม แต่ x ห้ามเป็นสามนะครับ ดังนั้นแล้วนี่นะครับถ้าเขียนเส้นจำนวนตัวตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะได้เป็น ได้เป็นอะไรครับ ได้เป็น สาม ใช่ไหมครับ อันที่จริงแล้วมันเปิดนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันห้ามเท่ากับ สาม เนาะ ก็จะต้องเป็นปิด ไป infinity แบบนี้ โอเคไหม ซึ่งวิธีการเลยเนาะ วิธีการเลย อืม มันก็คือเชื่องช่วง ปิดเนาะ เพราะว่าห้ามเท่ากับสาม อันนี้มันก็คือช่วง ลบ infinity เนียนกับ ซึ่งมันก็คือ เอาไอ้ตัวนี้มา union ด้วยนะครับ โอเคไหม จริงๆแล้วมันก็คือจะต้องเขียนแบบนี้ เขียนเป็นเส้นจำนวนใหม่ ไม่ใช่ union สิ มา intersect เขียนเส้นจำนวนใหม่เนาะ คือมันก็เป็นแบบนี้เนาะคณิตศาสตร์ เส้นจำนวนใหม่ก็จะได้เป็นแบบนี้ ก็จะมีค่าไหนบ้าง ลบสอง สาม แล้วก็สี่ใช่ไหมครับ สามเนี่ยห้ามเป็นเลยทึบไปก่อน ไป infinity โอเคไหม สี่นะครับ โปร่งไป infinity และลบสองนะครับ ไป infinity นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็มาดูว่าอันไหนเป็น subset ในช่วงนี้นะครับ สองกับสามอยู่ตรงไหน สองอยู่ประมาณนี้เนาะ อยู่ประมาณนี้ มันไม่ได้อยู่ในช่วงเลยใช่ไหมครับ ตัด ข้อต่อไป สามจุดห้า ไปถึงห้า สามจุดห้า อ่ะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ไปถึงห้าก็เลยมาเลย เนาะ เลย เลยออกมาเลย แล้วมันได้ไหมล่ะ มันไม่ได้นะครับ สองจุดห้า ไปจนถึง สี่ น่าจะต้อง intersect กันจริงๆนั่นแหละ ถ้า intersect กันก็จะได้ช่วงนี้นะครับ สองจุดห้า ไปจนถึง สี่ สองจุดห้า คือช่วง อืม อืม มันไม่น่าจะเป็นแบบนี้ ลบดีกว่า ทำไมถึงไม่เข้าใจวันนี้ มันน่าจะเป็นแบบนี้เนาะ x มากกว่าสาม ตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องคิดต่อนะครับ ก็คือยกไอ้ตัวนี้มาเลย ก็จะอยู่ช่วงตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งข้อเพิ่มเติมมันคือต้องมากกว่าสาม สามอยู่ตรงนี้ ดังนั้นแล้วครับต้อง intersect กัน ก็จะอยู่ช่วงระหว่าง ก็คือช่วงที่เป็น สี่ นะครับ ไป infinity นี่ก็คือ intersect กันเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เคสที่สามเนี่ย ถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่มก็คือต้องเป็น สี่ ไป infinity ดังนั้นแล้วนะครับ ถ้าเขียนเส้นจำนวนใหม่เนาะทั้งหมด เมื่อกี้น่าจะทำผิดอย่างมหันต์เลยขออภัย มันก็คือจะต้องเป็นลบสองเป็นสี่นะครับ ใช่ไหม ซึ่งสี่นะครับ intersect อันแรกนะครับ เป็นสี่ไป infinity แล้วก็ลบสองไปด้านล่างนะครับ อันที่สองมันคือสี่ไป infinity เพราะฉะนั้น intersect กัน ก็จะอยู่ช่วงนี้ใช่ไหมอ่ะ อ่ะ ก็คือเป็น c ไป infinity เสร็จทีนี้อันไหนอยู่ในช่วง c ไป infinity มั่ง สองไปสาม สองจุดห้าไปห้า สองไปสามเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงสี่ใช่ไหม สามจุดห้าไปห้า What the fuck ไหนไหนเดี๋ยวช่วย ง่ายไป What the fuck หรือว่ามันไม่ได้หาส่วน intersect กัน แป๊บหนึ่งนะ ขอทำความเข้าใจก่อน นี่ถ้าตรงนี้นะครับ มันไม่ได้หา intersect กันนะ x อะถ้ามันเพิ่มสามมาตรงนี้ ย้อนกลับมาเหมือนตอนแรกเลยเนี่ย อืม ใช้เวลานานเหลือเกินข้อนี้ คำตอบมันก็คือ สองจุดห้าไปสี่นะ สองจุดห้าไปสี่ สองมันคืออยู่ตรงนี้ใช่ไหม สองจุดห้ามันก็อยู่ตรงนี้ อ่ะ ถ้าไปสี่มันก็อยู่ในช่วงนี้ ก็ intersect กันได้ โอเคปะ แต่ข้อ ข้อห้ามันคือสี่กับเจ็ด สองจุดห้า ไปสี่ มันคือช่วงนี้ มันก็คือพบในช่วงตรงนี้ซ้ำกันได้ โอเคไหม แต่ถ้าเป็นสี่กับเจ็ด ช้อยนั้น มันก็คือจะซ้ำแค่ช่วงนี้ ครับ ซึ่งมันก็ไม่ซ้ำกับช่วงแดง ถ้าเป็นสองกับสาม สองกับสามมันก็คือ ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น สามจุดห้า กับห้า เพิ่มให้มา สามจุดห้า ไปห้านะครับ อันนี้คือ สามจุดห้า ไปห้า อืม คำตอบก็คือ สองจุดห้า กับสี่นี่แหละ เป็นเพราะว่า สองจุดห้า กับสี่เนี่ย มันซ้ำ มัน intersect ได้ทั้ง ตรงนี้ นะครับ เส้นตรงนี้ แล้วก็เส้นด้านล่างนะครับ เห็นไหม ถ้าเป็น สามจุดห้า กับสี่ สามจุดห้า กับห้า โอเค ประมาณนี้เนาะ พอแล้วพอแล้วข้อนี้สอนมั่ว